เห็นพระอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ นึกถึงอีกหนึ่งสถานที่เมื่อวานเขาไปรอกัน ตรงปราสาทเขาพนมรุ้งค่ะ เพราะว่ามันจะมีการขึ้นการลงของพระอาทิตย์เนี่ยปี
อืม
ฮะ
นึงมีแค่4 ครั้งเองนะที่เขาจะขึ้น
ครับ
อ๋อ
มาตรงช่องแบบเป๊ะๆเลย
สิ่งมหัศจรรย์
ใช่ ราวกับว่าปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างเอาไว้เพื่อเป็นนาฬิกาของโลกอีกที่หนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม แต่เมื่อวานนักท่องเที่ยวไปรอกันตามการคาดการณ์เนี่ยน่าจะช่วงเวลาประมาณวันที่ 3 4 หรือไม่ก็ 5 3 วันนี้ของเดือนเมษาที่พระอาทิตย์เขาจะตรงช่องกันเป๊ะเลย ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเป็นพันคน ไปรอจนถึงช่วงเวลาจับเวลาแล้วนะ ต้องลงต้องลงต้องลง สักพักหนึ่งอ้าว ลงไปแล้วไม่ตรงช่องเลยค่ะ โอ้ยไปแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยแล้วไม่ตรงช่องได้เหรอ
มันไม่ตรงอะสินี่ไงทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยกับชาวต่างชาตินะคะคุณผู้ชมรวมกันอยู่ตรงนี้ปราสาทพนมรุ้งในตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดบุรีรัมย์มากันร่วมพันเลยค่ะก็คาดการณ์ว่าวันเนี้ย3
เออ
4 5 วันที่
อืม
อืม
3ไม่ตรงวันที่4ไม่ตรงวันนี้ยังไงต้องตรงนะ
ใช่ฮะ
เออ
วันนี้ก็คาดว่าน่าจะตรงวันนี้ก็คือเมื่อวานนะคุณผู้ชมก็เลยมารอกันช่วงเวลาที่คาดการน่าจะประมาณ6 โมงเย็นกับอีก15 นาท
อื
ี
ม
มายัง
ต้องเห็นเป็นดวงแดงๆส้มๆเลยนะ
6:13 6:12
ใช่แล้วก็ส่องลอดทุกประตูมาเลย
สุดยอดอ่ะ
นี่มันต้องเป็นแบบนี้
เออสวยสวย
นี่ไงนี่ไงมารอตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ลงเห็นไหม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะซ้ายคือภาพเก่าเหรอ
เออ
ใช่แฟ้มภาพค่ะเอามาให้ดูว่าเวลาที่เขาขึ้นตรงมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมก็ส่องมาตรงประตูเลยปรากฏว่าเมื่อวานนี้พอผ่านพ้นช่วงเวลาตามนัดไปเป้งอ้าว
อ๋อครับครับครับ
อ้าวอ้าวมีแต่เสียงเนี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
<chuckles> อ้าวตกไปแล้วเหรอ
โอ้ยอียังล่ะนี่โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะมาตั้งตารอคอยกันผิดหวังสุดท้ายไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านแยกย้ายกันไปใหญ่เลยค่ะ
แยกย้าย อืม
มันไม่ตรงใช่ไหมเอาไปพวกเราเดินลอด
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ
เป็นไปได้ว่าองศาอะไรมันเอียงหรือว่า
แกนโลก
มันเป็นเรื่องของเอ๊ะไม่ดิฉันว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวมากนะคือปีนี้มันมี28วันป่ะของกุมภา
เออ ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้าง
ขยับหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
หรืออะไรแบบนั้นนะคะ
เออ แต่โดยปกติต้องตรงกันทุกปี
อืม นั่นน่ะ
ใช่
มันต้องมีวันที่ตรงเนี่ยทุกปีอยู่แล้ว
สิ
คือวันที่ตรงเนี่ยปีหนึ่งมี4ครั้งอย่างที่บอกขึ้นอ่ะ2ครั้งลงอ่ะ2ครั้งแล้วในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง
เออ
3-5 เมษายนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที 8-10 กันยายนแล้วก็มีช่วงต้นปีนะ 5-7 มีนาคมกับ 5-7 ตุลาคม
เออ
ก็รอดูนะคุณผู้ชม
เออรอแก้ตัว
ก็คือเมื่อวานคนเยอะมันเป็นวันหยุดด้วยไง
นะ
แล้วถ้าวันนี้ตรงนะ
เนี่ย
โกรธนะโกรธ
โกรธ
<laughs>
นะ
ดิ
อาจจะคลาดเคลื่อนไง
อุ้ยแต่จริงๆวันนี้ก็ยังหยุดอยู่
อ๋อใช่
วันนี้ก็ยังหยุดวันนี้วันพระใหญ่
ชดเชย
อ๋อวันพระใหญ่วันพระใหญ่
ใช่
ใช่ครับ
คาดว่าคนน่าจะไปรอดูเหมือนกันนะวันนี้
อืม
ก็รอลุ้นให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเป็นบุญตากันแล้วกันเพราะว่าไปรอปุ๊บใครก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับแต่ว่าพอพระอาทิตย์เขาส่องแสงเนี่ยตามที่บอกไปเลยเดือนเมษายนก็จะร้อนหนักๆเลยนะฮะ
ฮะ ละอุเลยครับ